แล้ววันไหนฝนตกอะมีการแบบว่า
ใช่ก็จะถามประเด็นนี้เลยเพราะลูกเล็กอะ
คือ คือเพราะเราเห็น คือบางวันเนี่ย
ค่ะ
ฝนตกหนักก็ตั้งแต่ไม่ได้ออกจากบ้านก็อดมาแต่บางวันมาถึงมาตกข้างหน้าเนี่ยทำยัง
ค่ะ แล้วฝนตก
ค่ะทำยังไงคะ
ไง
โอ้เตรียมครบเลยเนี่ยเอาเตรียมมาครบ
มีร่ม
เตรียมมาครบ
<laughs> มีอะไรบ้าง
นี่เก็บมาด้วยนะเนี่ยเอามาด้วย
ค่ะ
มีร่มมีเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน
เตรียมพร้อมหมด
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วน้องบอลนี่เขามีงองแงบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเขาไม่ง่วงไม่งอแง
อื
อืม
ม
นี่ง่วงยังเนี่ย
นอนมาเต็มอิ่ม
ง่วงอย่างเนี่ย
ง่วงอะไรยังเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มจะหงุดหงิด
ยังงอแงป่ะเนี่ย
เพราะ
ฮะ
ค่ะ
คนรู้จักเขาเยอะไง
อ๋อ
ค่ะ
จะเก็บแก้มอะไรเขาหลายๆคนก็เหมือนรำคาญ
เขาหน้าตาน่าเอ็นดูด้วยค่ะคุณแม่
ค่ะ
ใครเห็นเขาก็อยากจะจับไง
น่ารัก
ค่ะ
ใช่ค่ะเขาหน้าตาน่าเอ็นดู
แต่ในกลุ่มเรานี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นนะเรามีปัญหาว่าเขาชอบโย ไม่ชอบเรา
เขาชอบพี่โยมากใช่ไหมคะน้องบอล
นายโยนายโยจะเรียก
ใช่ไหม หนูชอบนายโยใช่ไหมคะ
ทำไมถึงชอบนายโย
ค่ะ
นะ
นายโยเป็นอะไร
ฮะ
มาโยเป็นคนสวย
ตัวโอ้
โอ้ ยปากดี สุดยอด ปากดีจริง
เดี๋ยว ต้องเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังคือพวกเราเนี่ยบางทีเราก็จะไปตอนหัวค่ำแล้วมา
ๆค่ะ
ใช่
ทำ
ค่ะ
ค่ะ
รายการบางวันเราก็ทำรายการเสร็จดึกๆก็ไป
แล้วก็ไปตอนดึกๆตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ
อะไรเงี้ย แล้วเราจะเจอน้องบอล
ค่ะ
เป็นบางวัน
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่เชื่อไหมว่าเขาจำพวกเราเนี่ยผ่านๆไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะจำฮอนกับดร.ปุ้ยไม่ได้แต่เขาจำนโยได้ จำได้แล้วก็วิ่งเข้าหาเจอกันแค่ครั้งแรกเองนะพอครั้งต่อมานี่เขาวิ่งเข้าหาแบบจำได้วิ่งเข้ากอดเลย
วิ่งไปหยิบกล้องมาถ่ายรูปนะโยเป็น20-30ช็อตถ่าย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 ค่ะ
ใช่ถ่ายอยู่นั่นแหละ เนี่ยแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยตอนเข้ามาที่สถานีอ่ะเขาเห็นโยนโยมาแล้วนโย
ค่ะ
เขาชอบนโยมาก
เป็นหัวหน้าขบวนการเด็กค่ะ แล้วเราจะเล่นอะไรกันเป็นพลังภายในแอ
เขาชอบนโยมาก
ที่เห็นนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่นิ่งเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เขานิ่งเพราะเขาดูหน้าตัวเอง
เขาเขามองหน้าตัวเองในทีว
หล่อมะน้องีบอลหล่อมะออกทีวีหล่อไหมครับ
อืม
อย่า
โอ
อย่า
้
ชอบไหมชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
ตา
แน่
ออกทุกวันเอาไหม
อ้าว
เอาไหมครับ
เอา
มาเป็นพิธีกรเอาไหมครับ
เอา
นี
เอาพูดเยอะๆหน่อยจะเป็นพิธีก่รต้องพูดเยอะๆหน่อย
งั้นเดี๋ยวให้น้องบอลปิดเบรก
ค่ะ อ้าว
เดี๋ยวให้น้อง
ให้พี่โยให้นโยสอน
นโยสอนให้น้องบอลพูดตาม
อ่ะ อ่ะ คงไม่ต้องพูดตามค่ะอ่ะหนูบอลคะเหมือนอยู่บนเวทีเลยค่ะลูกอ่ะพูดสิให้คุณผู้ชมฟังสิว่าหนูบอลมาทำไม
มาทำหน้าที่ไทยนี่แผ่นดินและมาทำบุญครับ
ให้น้องบอลบอกว่าเดี๋ยว
แล้วให้น้องบอลบอกว่าช่วง
เดี๋ยวบอ
ช่วง
หน้า
กว่าช่วงหน้าพบกันนะครับ
หน้า
ตัวหน้าพบกันนะครับ
ในชื่อตอน
ในชื่อตอน
ให้ดูตอน
แม่ลูกกู้ชาติ
แม่ยูบูดา
แน่
พักสักครู่ค่ะ
Only the lonely
กลับมาแล้วค่ะ Only the Lonely ในช่วงสุดท้ายค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ Glamour Hair Care รู้ครบเครื่องเรื่องผมสวยที่ดูแลผมให้กับเราพิธีกรนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ชื่อตอนแม่ลูกกู้ชาตินะคะ โดยทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณแม่มณีรัตน์เหมทานนท์และน้องบอลณัฐนันท์เหมทานนท์ศรีเมืองค่ะ
ค่ะคราวนี้คนต้องถามคุณแม่ก่อนนะคะว่าตอนนี้หนูบอลเนี่ยถือว่าเป็นดาราแถวหน้าของเวทีพันธมิตรเพราะว่า
มีแผน
เอา
จริงๆ
สื่อลงเพียบ
คิดดู
ใช่ใช่
เลยใครๆก็รู้จัก
ขึ้นเวทีช่วงแกนนำอ่ะ
ค่ะ ช่วงแกนนำอะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
คราวนี้ว่าไม่ทราบว่ามันมีผลกระทบอะไรถึงน้องหรือว่าคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ค่ะเป็นผลกระทบในทางดี
ค่ะ ในทางที่
นะ
ใช่ไหมคะ
ดีใช่ไหมคะคนทักทายหรือเขา
เอา นอกการชุมนุมอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็เจอพวกถ้าแต่ส่วนมากพี่มาแฟนมาส่งไงตอนมานะ
เวลาอยู่แถว
ไม่ค่อยมาแท็กซี่
อืม
บ้านเวลา
มันก็มี
ชีวิตประจำวันอ่ะเป็นไง
คนที่ว่าไม่ชอบเรามีนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพาลูกไปขึ้นทำไมไม่กลัวเหรอ
เอาเขาถามใช่ไหมคะ
เหรอ
เขาไม่กลัวหรอก
ค่ะ
ไปทุกวันไม่กลัว
เขาแสดงว่าเขาดู
เพราะช่องอื่นเขาก็มีออกนะ
อ๋อ
อืมพวกฟรีทีวีบางทีมีข่าว
มีช่องข่าวช่องอะไรมี
ค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตภาพ
ช่องสามมันมีออก
ค่ะอืมเขาเลยมาถามว่า
ก็คือไม่ได้ดู ASTV
พาลูกไปไม่กลัวเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
มีถามเยอะไหมคะ
มี ก็พวก ส่วนมากคนในซอยนั่นแหละ
คนใน
เพราะพี่ไม่ค่อยได้
ค่ะ
ซอย
ไปไหนไงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเมื่อนะ
แล้วที่โรงเรียนครูติ๋วล่ะคะ คุณครู มีถามถึงมีอะไรไหมคะคุณแม่
มี คุณครูเขาตอนแรกทำท่าไม่ชอบเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่วันนั้นพี่ไปรับน้องบอลก็มานี่แหละ
ค่ะ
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 แล้วพี่บอกถามมาว่า คุณครูบอกว่าครูไม่รู้จะอยู่ข้างไหน
อื
อย่างเงี้ย
อ๋อเป็น
ม
คุณครูไม่ต้องอยู่ข้างไหนหรอกคุณครูจะเอาในหลวงหรือจะเอาทักษิณ
ครู
อ่
อ่า
แม่พูดอย่างนี้ตลอดเลยนะ
า ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นครูพูดอย่างนี้ตลอดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกแค่นี้ก็รู้แล้ว
ค่ะ
ใช่
อืม
พูดอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คุณครูเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็แต่พี่ไม่ได้เจอหลายวันแล้วโรงเรียนปิดไง
อืมปิดเทอมช่วงนี้โรงเรียนปิดค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่ะหนูบอลนี่มีคนมาทักแล้วมาถ่ายรูปด้วยเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมาก
อันนี้กลับ
อ่
เยอะ
มาที่ชุมนุมใช่ไหม
าใช่
มากๆใช่ไหม
กลับมาที่ชุมนุม
ค่ะกลับไปที่ชุมนุม
เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วเขาเป็นยังไงบ้างคะมีอารมณ์เสียมีหงุดหงิดเพราะว่าบางทีแบบคนเยอะมากๆมารุมมากๆแล้วร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
มี
มาจับแก้มมั่งเออมา
มีแต่
ค่ะ
ขอถ่ายรูปมั่ง
บางคนก็เข้าใจว่าเป็นเด็กนะแต่บาง
ค่ะ
ค่ะ
คนก็หาว่าดื้อบางเกเรยังไงนะ
อืม
อืม
แต่บางทีเขาก็ร้อนหงุดหงิดเป็นปกติ
ค่ะ
ค่ะเขาร้อนอะนะตรงนั้นร้อนด้วย
มันก็เป็น
น้องบอลเนี่ยน้องบอลลองเล่าให้ฟังซิว่าตอนคน
แล้วเจอเยอะ
มาลุมเยอะๆรู้สึกยังไงครับ
ๆมีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่เขามาขอถ่ายรูปหนูอะค่ะ
มาจับกุ้งจับแก้มเยอะๆหนูรู้สึกยังไงครับ
หนูชอบไหม
ตา
อา เขาชอบนะคะเขาชอบค่ะค่ะเพียงแต่ว่าบางทีนะอารมณ์
ชอบ
ใช่
อารมณ์
บางที
บางที
เราไม่
อะเนาะ
อาจจะ
ได้เตรียมแล้วเนี่ย
เด็กๆอะค่ะ
เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าแกจะตอบยังไง
เขาชอบ เขาชอบ
เฮ้ยบางทีอาจ
แม่ก็
ค่ะ
จะแบบว่าไม่
รออยู่ว่าจะพูดยังไง
เพราะว่าที่ลุงป้าน้าอาพี่ๆน้าๆเนี่ยเขามาถ่ายรูปกับหนูอะเขาจับแก้มหนูเพราะเขารักหนูใช่ไหมคะ
สบาย
ใช
อา
่
อ่า
ค่ะเขารักเขาก็เลยมาขอถ่ายรูปเนาะถ้าไม่รักเขาจะมาขอถ่ายทำไมถูกไหมคะ
ตู
ค่ะ
อ่า
แล้วหนูมีถ่ายรูปคนอื่นบ้างไหมครับ
มี
ถ่ายใครครับ
ถ่ายรูปใครคะ
ถ่ายรูปกับคุณแม่
เออ <chuckles>
อ่า
ถ่ายใครด้วย
ถ่ายป้า
อ่า
ถ่ายพ่อแล้วที่ชุมนุมมาถ่ายใครบ้างนะลูก
ถ่าย ป้า
ในเวลาหนูไปชุมนุมกับคุณแม่อะครับ
อืม
หนูรู้จักกับใครบ้าง หนูรู้จักคุณยายพิษไหมครับ
รู้จัก
คุณยายพิษใจดีไหม
ใจดี
ครับแล้วก็พวก
อ่า น้าหมวย
คุณน้าหมวยหมวย
หมวยกู้ชาติรู้จักไหม
หมวยกู้ชาตินะครับ
รู้จัก
เอออยู่แถวหน้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้โหนี่รู้จัก อืม
ค่ะน้าหมวยสวยเนาะ
แล้วไป
สวยเนาะ สวยไหมคะสวย
สวย
เหรอ
เออ
<chuckles>
แล้วหนูไปนั่งแถวหน้าหรือเปล่าครับ
นั่ง
เหรอได้ตังค์ไหมนั่งอะ
ไม่ได้
เออเด็กไม่โกหก
เด็กไม่โกหกค่ะเด็กไม่โกหก
เด็กไม่โกหกนะครับนปจ
ค่ะ <chuckles>
นี่ไม่ได้เตรียมเลย
ใช่ไม่ได้เตรียม
ลุ้นเหมือนกันว่าจะตอบยังไง
แล้วตอนแรกๆที่มาชุมนุมน้องบอลเขามีสงสัยไหมคะว่าเขามาทำไมกันเยอะแยะอย่างนี้ค่ะ
ทำไมต้องมา
ทำไมต้องมาอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกแหละเขาก็จะถาม
ค่ะ ค่ะแล้วคุณแม่ตอบว่ายังไงคะ
ค่ะ
ก็บอกว่ามากู้ชาติไงต้องช่วยชาตินะต้องมาช่วย
ค่ะ
เขาเข้าใจ
ดูเขา รู้
อืม
ค่ะ
เด็ก4 ขวบนะแบบคือถ้าข้อมูลที่พ่อแม่ผู้ปกครองป้อนข้อมูลดีๆให้เขาเนี่ยเขาก็สามารถซึมซับรับรู้ได้ค่ะ
อืม
อืม
เขาก็รู้ด้วยว่า ทักษิณขายชาติ
อืม
อืม ค่ะ
รู้
ทักษิณเป็นคนดีไหมครับ
ไม่เป็น
อ่าทำ
เป็นคนอะไร
เป็นคนเลว
อ่า
ใครบอก
ยุงกวนดิ
ลุงสนธิ ถ้าจะฟ้องลุงสนธินะคะ
โอ้ ขอบอกว่างานนี้ไม่มีเตรียมเด็ก
ไม่มีเตรียม สดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
และน้องบอล
ถามไปลุ้นไป
น้องบอลมาชุมนุมน้องบอลกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
อ่า
ครับแล้วอย่าง